ครับผม
เฮ็ดแล้วพอบ่อยาก เอาไปแล้วอันกินยาแล้ว แล้วมากินอันนี้เด้ กินอันส้มปลานี่เด้ โอ้ย สัตว์
ฮะ ฮะ มันกินก้อยแต่เช้าแต่มัน มากินก้อยของพี่น้อง
เอาแล้วไหนก้อยบ้าน
ไปก้อยไผน่ะ
เนี่ยนะมาดาม
เออ เอาเผ็ดๆ เด้อ
180 จ้ะ ไก่แม่ได้ แม่ไข่ได้ แม่คั่วมื้อเช้านี่
หิวข้าวพี่น้อง นั่งกินข้าวค่ะ
บ่ เขาคั่ว นี่ นี่ ใกล้ๆ ลงสีนี่
อ๋อ
ใกล้เขาเจ้าบ่เข้า
เอาก้อยนั่นนะจ๊ะ 100
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ผมจักหน่อยนะ ผมจักหน่อย น้ำหยังเหลืองๆ ป้า น้ำมันบ่ คือน้ำหยังเนาะ
น้ำสไลด์จ้ะ
โอ้
เขาซื้อมาเป็นอัน
ร้อน
ร้อนแล้วเพิ่นแบ่งมาไว้
สวัสดีค่ะ มาดามสุ่ยสาวอำเภอเมืองสกลนครชาแนลค่ะ มื้อนี้พายติ๊บข้าวใหญ่ค่ะ มากินก้อยขมอยู่ร้านค่ะ อยู่ร้านป้าแมวเนาะค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ บ่ได้มานั่งกินอยู่ในร้านดนละค่ะ ก้อยขมเนาะค่ะ ก้อยขมต้มแซ่บ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ขายมา 40-50 ปีละค่ะ ขายเบิดก่อนเที่ยงซุมื้อจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ นึ่งข้าวมาเองนะคะ เต็มติ๊บจ้ะพี่น้อง กับข้าวค่ะพี่น้องค่ะ แม่นหยัง
ล้างปูเดี๋ยวค่อยสิหั่น แล้วค่อยสิเอามาเอง
หน่อไม้พุ้นน่ะ ฮะ พุ้นน่ะ โอ้ย คักคัก
เห็ดบดก็มี เห็ดบดอ่อน
มันจะวิ่งวิ่งเวียนเวียนน่ะแหม